เพราะว่าวันนี้มีข่าวใหญ่ไม่คุยไม่ได้ ก็คือการขายพอร์ตหุ้น
คือ
BH นะคะของ BDMS ออกมาเกลี้ยงพอร์ตเลยทีเดียว
อืม
คือเมื่อเช้ามีการรายงานออกมานะคะว่า BDMS นะคะมีการเทขายหุ้นนะคะของ BH ในกระดานรายใหญ่หรือว่า Big Lot นั่นเองนะคะ โดยการขายในครั้งนี้เนี่ย 180 ล้านหุ้น
ใช่ครับ
คิดเป็นอัตรา 22.71% ให้กับผู้ถือหุ้น
ถูกครับ
1 รายนะคะ ในราคา 103 บาท คิดเป็นมูลค่า 18,000 กว่าล้านบาท ผู้ชมอาจจะดูว่าเฮ้ยตัวเลขสูงมาก แต่ขอให้ย้อนกลับไปดูการซื้อหรือว่าการเข้าไปถือของตัว
อืม
BDMS ใน BH ไม่ใช่ราคานี้แน่นอน
คืออย่างนี้ผมอ่านข่าวนี้นะผมตั้งเครื่องหมายคำถามเพราะอะไรรู้ไหมคุณนินาท่านผู้ชมครับผมฝากจุดสังเกตอยู่2จุด
ค่ะค่ะ อืม
1 BDMS เนี่ย พูดง่ายๆคือของคุณหมอประเสริฐนะครับเอาตรงๆเลยนะครับ
ถูกต้อง ค่ะ
และ BH เนี่ยก็เป็นลูกรักก่อนหน้านั้นนะจำได้ถ้าคุณจำได้ข่าวลงกรุงเทพธุรกิจด้วย
ค่ะ
คือเขามีการซื้อแข่งกันระหว่าง ของคุณหมอกับคุณชัย
ใช่ ใช่ค่ะ กลุ่มโสภณพนิชเพราะว่าตอนนั้นนะ
นะครับ
BDMS อ่ะอยู่ๆก็ตั้ง Tender Offer จะไปซื้อหุ้น BH ซึ่งไม่ได้มีการปรึกษากับกลุ่มโสภณพนิชเลย
แล้วก็มีข่าวลงหนังสือพิมพ์ด้วยผมไม่ได้ตามต่อนะว่าสุดท้ายเป็นยังไงนะ
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือมันเป็นอาการของว่าอันนี้ของฉัน
อ่
ฉันก็อยากถืออันนี้ข้อแรกนะ
ถูกต้องค่ะ
ข้อที่2ผมสังเกตราคาขายเนี่ยที่103 บาท
ค่ะ
ด้วยความเคารพจริงๆผมจำไม่ได้แน่แท้แต่ผมคิดว่าราคา103 บาทกับราคาที่ตอนนั้นแย่งกันซื้อ
ค่ะ
หรือราคาต้นทุนขั้นท้ายๆเนี่ยมันเหมือนจะไม่ได้กำไรนะ
ถูกต้อง คือมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ลินายก็เช็คคอสด้วยนะ กับบรรดานายแพทย์ที่เป็นอยู่ในแวดวงการการแพทย์
ครับ
ราคานี้ไม่ใช่ราคาต้นทุนของ BDMS แน่นอน
ใช่
ราคาเนี่ยคือมากกว่า 120 บาท อาจจะ 118 ไกลปลายแต่ไม่ใช่ 103 แน่นอน
ไม่ใช่ 103ถูกไหมผมเข้าใจถูกใช่ไหม
ดังนั้นนี่คือการขายกว่าต่ำกว่าราคาต้นทุน
และอันที่3คุณนินาเรารู้กันอยู่แล้วว่าตอนนี้คนพบวัคซีนและคุณหมอที่อยู่ในวงการเขารู้ยิ่งกว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
เขารู้ยิ่งกว่าเราคำถามคุณนินาง่ายๆเลยว่า
อืม
ทำไมมาขายตอนนี้
ค่ะ
และถ้าคุณเชื่อว่ายังไงธุรกิจโรงพยาบาลมันก็ปัจจัย4ยังไงประเทศไทยก็เป็นฮับเรื่องของการรักษา
ค่ะ จ๋า
ทำไมขายในราคานี้ผมเลยอยากดูต่อว่า หนังเรื่องนี้มันจะต้องมีภาค2ว่าเพราะอะไร
<laughs> อาจจะมีตัวละครลับออกมา
และยังไม่พอนะคุณนินาข้อที่4ผมฝากจุดสังเกตทำไมขายให้คนคนเดียว
ค่ะ โอ้ค่ะ
คนเดียวนี้เป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลผมถามคุณเลย
เขาไม่ได้บอกแค่ให้เป็นบุคเขาบอกว่าขายให้กับเฉพาะรายเดียวอาจจะเป็นสถาบันหรือว่าเป็นนักลงทุนรายย่อยอะไรหรือว่ารายใหญ่ก็ได้
คือมันแปลก 3-4 เรื่องมันแปลกๆไงคือสมมุติถ้าเกิดขายเพราะมีโควิดปุ๊บแล้วขายอันนี้เราเข้าใจได้นะครับหรือขายในราคาที่แพงนี่เราเข้าใจได้นะครับอันนี้ขายในราคาที่
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยแพงเมื่อเทียบกับในอดีตนะครับแล้วก็ขายให้คนคนเดียวและผมก็ไม่รู้ว่าคนคนนั้นชื่ออะไร
อืม ไม่รู้ว่าเป็นพันธมิตรกับ BDMS อะไรหรือเปล่าแล้วก็สับเปลี่ยนมาให้ BD ให้
หวังว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ถือว่าแผนผิดใช่ไหมแต่ถ้าขายคนละกลุ่มเลยหรือ
หวังว่างั้นนะ <laughs> ค่ะ ทิ้งไปเลย
สมมตินะ ขายให้โสภณพนิชสมมติ
ค่ะ
แปลว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันจะเป็นยังไงแต่ว่า
ค่ะ
ผมว่ามันเป็นดีลที่ใหญ่แล้วมันเป็นเรื่องใหญ่อะ
ใช่ คือมันดูแล้วมีเบื้องหลัง behind the scene แน่นอนนะคะ เพราะว่าการขายในครั้งนี้มันผิดวิสัยของคุณหมอประเสริฐประสาททองโอสถ
ใช่ใช่
ในฐานะเป็นคนรวยหุ้น เศรษฐีรวยหุ้นอันดับหนึ่ง
หนึ่งรวยหุ้นสอนแกเซียนหุ้นอ่ะเอาทุกตรงๆนะแกเซียนหุ้น
ใช่ ไม่มีทางที่จะต่ำกว่าต้นทุนนะแล้วก็ BH มันไม่ได้แย่ไงอย่างที่คุณเอกว่าไว้ว่าธุรกิจการแพทย์มันยังไปได้ และถ้าเกิดว่าเรื่องของการเติบโตจะไปเพิ่มสภาพคล่องให้
ใช่
BDMS อันนี้น่าคิดไม่แน่นะค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องงบของ BDMS ละกัน
ระดับคุณหมอหา cash flow ได้อยู่แล้วคุณ
อาจจะไปซื้ออะไรหรือเปล่า
อ๋อ
อันนี้ตั้งคำถามไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาข้อมูลมาดีเบตกันอีกรอบนึงนะคะแต่
ครับ
BH ร่วงหนักกว่า BDMS อ่ะคุณเอก
ใช่
ราคาประมาณนี้แนะนำคุณผู้ชมหน่อยเพราะคุณผู้ชมบอกเอ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้โอกาสหรือเปล่าเป็นหุ้นใหญ่ด้วยเหมือนกันอยู่ในเซ็ตร้อยนะคะดังนั้นเนี่ยการไล่ราคาของต่างชาติจะมาอยู่ในกลุ่มโรงพยาบาลไหม
ผมมองโอกาสนะเพราะอะไรนี่คือกราฟ
อ๋อค่ะ
BH
ค่ะ
ถามว่าทำไมผมมองโอกาสผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยพอต่างชาติกลับมาหนึ่งในสถานที่ที่ต้องมาเนี่ยก็คือต้องกลับมาที่โรงพยาบาล
ค่ะ
คุณลองคิดดูสิมีประเทศไหนในโลกนะหนึ่งมาถึงปุ๊บรักษาได้เที่ยวได้
อืม
ค่าใช้จ่ายไม่ได้แพงมาก
ค่ะ
แต่สาธารณสุขหรือว่าวงการแพทย์บ้านเราเนี่ยระดับโลก
ดีนะ ใช่ค่ะ
ผมว่ายังไงเนี่ยของเราก็มี core value อยู่นะครับแล้วคุณดูราคานะถ้าคุณดูราคาในเชิงทางเทคนิคนะมันผ่านเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
downtrend line มาแล้วอ่ะคือพูดง่ายๆคือขาลงผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับมายิ่งใกล้ตัวเลข104เท่าไหร่นะแต่ผมเชื่อว่าไม่ถึงหรอกนะครับต่ำกว่า110หรือ110ก็น่าซื้อแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าน่าสนใจผมคิดว่าน่าสนใจ
ค่ะสำหรับ BH นะคะ